สวัสดีวันที่ 16 เมษายนนะคะ เวลาผ่านไปไวมาก สิ้นสุดสงกรานต์แล้วนะคะ ก็เริ่มเดินทางกลับกันแล้วนะคะ โปรดระมัดระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ จงมีน้ำใจบนท้องถนนด้วยนะ ใครเมาอย่าขับนะ ไปนอนเฉยๆนะจ๊ะ ง่วงก็จอดพักนอนได้เลยนะคะ เอาไปอ่านข่าวแรกนะคะ หัวข้อข่าวนะคะ คุณหนุ่มก็ตั้งหัวข้อว่า ประยุทธ์หายล้อมคอกนะ <laughs> ควายหายล้อมคอกก็ได้อะนะ ป่วยโควิดพุ่งทะลุ 1,000 รายต่อวัน จ่อล็อกดาวน์ โอ้ จ่อนะ ยังไม่ทันล็อก จ่อล็อกดาวน์พื้นที่ 9 จังหวัด แดงเข้ม ชงงดปาร์ตี้ work from home คือจริงๆ อ่ะ มึงน่าจะงดตั้งแต่ที่มันมี พรก. ฉุกเฉินแล้วเว้ย และเสือกมางดอะไรตอนนี้นะ ไอ้ พรก. ฉุกเฉินเนี่ย ออกมาเพื่อสกัดม็อบอย่างเดียวเลย สัตว์เอ้ย โอ้โห ทีนี้เป็นงดปาร์ตี้นะ ผับเผิบอะไรเนี่ย ใหญ่ๆ เนี่ยมันควรจะงด ถ้าต่างประเทศตอนเนี้ยมันไม่ได้เปิดเลย ห้างก็ปิดนะ ที่ต่างประเทศน่ะ ประเทศไทยเนี่ย ห้างเปิด ตลาดปิด ผับเล็กผับน้อยต้องปิด แต่ผับใหญ่เปิด แล้วก็มีการปาร์ตี้ด้วย แต่ห้ามชุมนุม อะไรวะ มันต่างกันตรงไหน ไอ้ปาร์ตี้กับชุมนุม โห ประชุมรับเสด็จอะไรทุกอย่างอ่ะ มันก็ พรก. ฉุกเฉินกันทั้งนั้นละจ้า แหม ตอนนี้ทำเป็นแบบว่าประยุทธ์หายล้อมคอก โห ทำเป็นงดนั่นงดนี่ อ่ะ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ราชชวนเขียนจดหมาย 112 ฉบับ วอนเพนกวินรุ้งเลิกอดอาหารประท้วง คืออันนี้ขนุนน่ะ บอกตั้งนานแล้วนะ บอกน้องๆ ไปแล้วนะ ไม่ได้บอกตรงๆ หรอก เขาอยู่ในคุกกัน คือบอกไปแล้วว่าการอดอาหารมันไม่ใช่วิธีที่ได้ผลหรอก เพราะพวกนั้นมันไม่ได้สนใจหรอกค่ะ คือเราจะตายต่อหน้านะ มันจะดีใจด้วยซ้ำ เห็นเราอดอาหารมันก็คงจะเฉยๆ แบบมันอาจจะหัวเราะด้วยซ้ำมั้ง แต่คุณขนุนก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องๆ เขา ถือว่ามันเป็นสิทธิ์ในการเลือกที่จะกระทำเพื่อแสดงจุดยืนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นห่วงสุขภาพนะ ก็อยากเขียนร่วมด้วย จดหมายเขียนไม่ได้ต่างประเทศนะคะ งดเถอะ อดอาหารนะ กินน้อยลงก็ได้นะ มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพ รักษาสุขภาพเพื่อออกมาต่อสู้ดีกว่านะ มันกลั่นแกล้งขนาดนี้ เราต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงในจิตใจและร่างกายนะจ๊ะ อ่านข่าวต่อไป ม็อบทะลุฟ้า ปาสีใส่ประยุทธ์ ครม. อัดรัฐบาลควบคุมโควิดไม่ได้ ทำลายช่วงเวลามีค่าของประชาชนนะ ก่อนย้ำสามข้อเรียกร้องนะ เวลามีค่าก็คือช่วงสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์เนี่ยคือเวลาของครอบครัว เป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็หยุดยาวที่สุด เป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอยแต่ละปีเพื่อกลับบ้าน ขนาดปีใหม่เข้าดาวน์อ่ะ ยังไม่มีโอกาสแล้วก็ยังเลือกที่จะไม่กลับ เพื่อรอกลับสงกรานต์ สุดท้ายก็ จบสลายการที่จะได้สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพ่อแม่ หรือไปเจอลูก เจอเมียก็จบกันนะคะ คนไม่ได้กลับบ้านกันเยอะเลยก็กลับกันก็บางส่วนเท่านั้นนะคะ กะจะตกกะจะตกบอกแต่คนอื่นนี่ตัวเองตกเอาตกเอานะ พรกฉุกเฉินห้ามชุมนุมห้ามอย่างนั้นอย่างนี้โหปาร์ตี้ขอบสระภูเก็ตโอ้โหผับคลับใหญ่โอ้โห ไม่อยากพูดถึงเลยนะ อ่ะข่าวต่อไปชูวิทย์โอ้ยัง ชูวิทย์มาแรงมากเรื่องการแฉนะ ชูวิทย์เผยข้อมูลธุรกิจเพศพาณิชย์ขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งรายได้เย้ายวนหลักแสนต่อเดือน พูดแบบภาษาตรงๆเลยนะคะว่าธุรกิจเป็นกะหรี่เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ย นี่จะให้อันดับหนึ่งก็ว่าได้นะอย่าโลกสวยนะคะนี่เรื่องจริงนะ ไปที่ไหนก็มีแต่พริตตรงพริตตี้หรือเขาเรียกว่า แอบเป็นกะหรี่นั่นแหละนะคะ จริงๆอ่ะ อาชีพกะหรี่อ่ะเป็นอาชีพที่ มันอาจจะดูไม่ดีในความรู้สึกแต่มันก็เป็นอาชีพชนิดหนึ่งคือมันไม่ไปปล้นไปฆ่าใครไม่ได้ไปขโมยใครอ่ะคือมัน ใช้ร่างกายในการทำงานนะซึ่งอาชีพนี้มันก็มีตั้งแต่สมัยก่อนพุทธศักราชคริสตศักราชแล้วมันก็มีบันทึกไว้ ของโบราณโบราณนั่นก็มีหมดนะคะทุกศาสนาก็มีนะคะ คือก็ไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าจะทำเป็นธุรกิจไปเลยนี่มันก็เกินไปแต่มันก็เป็นจริงๆในประเทศไทยเห็นไหมไปที่ไหนก็ นั่นก็พริตตี้นั่นเย้ายวนใจสังเกตไหมว่าประเทศไทยของเรานี่เรื่องเซ็กนี่แบบ แล้วก็เรื่องผู้หญิงเรื่องแบบ คือไม่ต้องอธิบายนะคือรู้ใช่ไหม คือเขาฝรั่งหรือต่างชาติเขามองคนไทยเกี่ยวกับแบบเซ็กพาณิชย์เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาขนุนยังเคยโดนฝรั่งทักเลย นะกวนตีนมันถามบอกประเทศไทยฉันไปมีแต่ โสเภณีโอ้โหโมโหมากเฮียมันก็ถูกของเขาอ่ะสร้างภาพลักษณ์แบบนั้นเองตอนนี้ก็ยังสร้างภาพลักษณ์แบบนั้นไปเรื่อยๆนะประเทศไทยดูสิดูเอา นะคะ อ่ะ ดูข่าวต่อไป คลื่นครั้งใหญ่องค์กรเพื่อผู้บริโภคชวนประชาชนลงชื่อค้านนำประเด็นต่อสัมปทานและขึ้นราคารถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้าครม.อันนี้มันเป็นผลประโยชน์ของเรานะคะเราต้องช่วยกันค้านนะเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าควรขายตั๋วในราคา25 บาท มันทำได้มันมีกำไรพอจ่ายหนี้นะแต่เขากลับที่จะเอาเรื่องนี้ขึ้นไปครม.เพื่อที่จะอนุมัติการขึ้นราคาตั๋วเป็น65 บาทนะคะ ซึ่งมันแพงเกินไปนะ โดยการตีตารางออกมาแล้วเนี่ย ทั้งสัมปทานระยะเวลาแล้วก็กำไรต่างๆ คือ 25 บาทกับประชาชนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเนี่ยเขาบอกมันก็มีกำไรพอที่จะจ่ายหนี้ให้กับรัฐบาลได้นะทางกรุงเทพ แต่ถ้าใช้ 65 บาทเนี่ยโอ้โหแบบอู้ฟู่เลยนะกำไรอ่ะก็คือมันไม่ควรเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันในการทำธุรกิจพวกนี้หรือการใช้หนี้ไม่พอแล้ว คือให้ประชาชนมาจ่ายตั๋ว 65 คือไปใช้หนี้ด้วย แล้วก็เอากำไรกับประชาชนด้วยทั้งๆที่ 25 บาทมันก็ใช้หนี้ได้อยู่แล้ว แล้วก็มีกำไรอยู่แล้วนะคะเขาเรื่องหากินกับประชาชนสุดท้ายประชาชนต้องมารับภาระมาช่วยใช้หนี้แล้วก็ช่วยทำให้รวยนะ แล้วก็มากดหัวประชาชนนะคะพอแจกนั่นแจกนี่ก็ทวงบุญคุณทวงบุญคุณกับประชาชนทั้งที่มีแดกอยู่ทุกวันนี้นะทุกองค์กรแล้วค่ะ ก็มาจากเงินประชาชนทั้งนั้นนะจ้าอ่ะไปอ่านข่าวต่อไป ไม่ให้ประกันตัวบาสมงคลนะนักกิจกรรมอดอาหารหน้าศาลอาญารัชดา หลังถูกจับตามหมายจับคดี 112 และพรบคอมที่เชียงราย เตรียมนำตัวไปขอฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงรายในวันนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหยื่อ 112 อีกราย แล้วก็ไม่มีการให้ประกันอีกรายนะคะ จุดที่เขาไปอดข้าวหลังจากที่เขาถูกจับก็มีคนไปแทนนะคะ ล่าสุดพบพระมานั่งอดอาหารประท้วงต่อจากมงคลแล้วนะคะ <sighs> ประเทศไทยกูอ่ะยิ่งจับยิ่งเสื่อมเสื่อมเข้าไปลงเรื่อยๆนะคะ ตามที่ตามสบายใจ ไม่รักนะ ไม่รักนะ ไม่รักระวังติดคุกนะ กูคนหนึ่งก็ไม่รัก โอเค ไปเลย ไปอ่านข่าวสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับพม่าทีนี้ พม่าก็ยังต่อสู้กับรัฐประหารอยู่เรื่อยๆนะคะขบวนการสตรีในพม่านำผ้าถุงมาเป็นเครื่องมือต่อต้านเผด็จการที่พม่าบรรพม่าเนี่ยบรรดานายพลพม่าเนี่ยเขาถือในเรื่องไสยศาสตร์นะราวตากผ้าถุงถูกนำมาแขวนตามท้องถนนสกัดการเคลื่อนกำลังของทหาร คือพม่าเขายังมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เหมือนกับประเทศไทยนะว่าผ้าถุงเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นของต่ำอะไรเงี้ย ไม่ควรเอามาแขวนเลยมันอาจจะบ่งบอกถึงความเป็นศักดิ์ศรีไม่เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาผ้าถุงมาแต่จริงๆอ่ะมันก็มีผลอีกในด้านทางวิทยาศาสตร์ก็คือผ้าถุงเนี่ยพอมาแขวนมาตากอะไรเงี้ยมันก็ช่วยในเรื่องการยิงแล้วหรือ sniper หรือเป็นการหลอกล่อลวงตาอีกฝ่ายทหารเพื่อไม่เห็นผู้ชุมนุมประท้วงมันก็เป็นส่วนช่วยนี่แบบวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นไสยศาสตร์ก็เชื่อว่าเป็นลางไม่ดีเป็น เรื่องไม่ดี เป็นความอัปมงคลอะไรอย่างนี้นะ แล้วแต่ใครจะเชื่อนะจ๊ะ แต่ของหนุนนะ ของหนุนจะเอียงไปตามวิทยาศาสตร์ซะประมาณ 99% โอ้ย ขี้มูกกูไหล <laughs> อ้าว หมดแล้ว หมดแล้ว โอเคค่ะ เจอกันจ้ะ